กราบ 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 บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบเจ็ด ตรงกับวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านางกัญญารัตน์ บัวศรี ขอถวายเสียง ขอเปล่งวาจา สาธยายถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุตลาคาชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทังสาเคกาเมจารูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเม ตรุวนาคาเนเคหปทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชระทรวิสเมยคคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโรยมนันตาธัมมสวนากาโรยมนันตาธัมมสวนากาโรยมนันตาบทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะจักกิริยาคาถานาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเมหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถตายสาปปานินังปุเรตวาปรเมสภาปัจโจสมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถอิตายสาปปานินังปุเรตวาปรเมสภาปัจโจสมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายสาปปานินัง ปุเรตวาปรเมสภาปัจโจสมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิรปัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสติงปัญจมาเตหิภิกขุสติหิสเปวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเอภยนาสนิปติตาวันติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังขันจาตโคจตุนังสุตวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิรปัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสติง ปัญจมาเตหิภิกขุสติหิสเปวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภยนาสนิปติตาวันติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังขันจายานุนามปยามปิเยนะภควาเตนะปสังกมยามาปสังกมิตวะภควะโต สันติเกปเจกคาราภสยมาติทโคตเทวตาสยตาปินามาภรวะปุริสสมิสิสังบาบาปสาริยปสาริตังวาอาสมิเชยายมมิวสุตวาเสสุอันตราหิตาภควะโตปุระตุปโตระหังโส อะทโคตาเทวตาภควันตังอภิวเทตวายกมันตังทังสเวกมันตังทิตาโกเอกเทวตาภควะโตสันติเกมังคาทังภาสิมหาสมโยปมานะสมิงเทวกยสมคตาอคตมหามังธรรมสมยังทยิตเยวาปราชิกสังกันติทโคปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาทังภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุจิตาตโนชูกรรมกังสุสารทิมานิตานิคเหตวะอินทนิยาราคันติปันติตาเต นัทโกปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถาภาสีเจตวะกิรังเจตวะปริกังอิทคีรังสมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาราชคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโกปราเทวตาภควะโตสันติเกมังคาถาภาสียกิจิพุทธังสานังคตเสนเตคมิสันติอปายภูมิงมหายมนุสังเทหัง เทวกยังปริปุเรสันติเต อัทโกภควะภิกขวมันเตสียปุยนะภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังขันจา เยปิเตภิกขเวเหสุติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวสาสันติปติตาเหสุสยทปิมยหังตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันติปติตาภวิสันติสยทปิมยหังเอตระหิเอจิกิสมิภิกขเวเทวกัญญานังนามามิกิติยิสมิภิกขเวเทวกัญญานังนามามิชิติสมิภิกขเวเทวกัญญานังนามามิตังสุนาทัสสะสุกังมานาสิกโรธาปสิจามิเตมมันเตภิกขุภควะโตปัญจโสสุงภควะเอตถโวจา สิโรกมโนกาสามิยถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาพุทธุสยาวสันเลนาโลมหสัมปิสัมปโนตตมนาสาพุทธวิปัสสันตินามาราวิลาภโยปัญจสเตยตวะวะเนกปิรวัฏเวตโตมติยสถาสาวเกสาสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอภิเกสตมาทคุงสหัสสังอัตสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานามาทสุงอเมกานันตมาทคุงทิสาสภาภวะอหุงตันจะสัพพังอภิญญายภพกิตวานาจักขุมาตโตมตยิสถาสาวเกสาสเนรเต เทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวโยบหังกิติสมิกิราหิอนุปปุสสะสหสวายาคปมะกปิรวัตวายเทมโตชิติมันตวนามันตยสสินโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง ชสหสายมาวตายาคนานาตวนิโนเทมโตชิติมันตวนามันตยสสินโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังสตคิรติสหสายคนานาตวนิโนเทมโตชิติมันตวนามันตยสสินโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง เอเจเตโสสหสหสายคนานาตวนิโนเทมโตชิติมันตวนามันตยสสินโมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนัง เวสามิจาปัจจสตายคณะนาตวนิโนอิทิมันโตชิติมันตวนามันตยสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังกุมิโรราชคหิโกปปรัสนิเวสนังปยนังสัจสหสังยคนังปยุปัสสติกุมิโรราชคหิโกโสภคสมิติวนังปริมัจจติสังราชตตะโลกปัสสติกันทวานังอติปติมหาราชายสสิโสปุตตปิจสะปะโวนันมัมปะปะไรทิมันโตชิติมันโต มนามันโตยสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาปิโรโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิจสะปะโวนันมัมปะรา อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวานังปฏิมันจติสังราชาวิรูปโคปสสตินาคนังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตสะภวนานามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมรมนาภิกมุงภิกนังสมิติวานัง โอตลันจาติสังราชากุวิโรตปสสติยาขนังอาธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตสะภวนานามาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังปุริมาทิสังทัตตะโคตะกเนนังวิรุหโกปชิมนังวิรุหโควิโรตรังทิสังตาโรเตมหาราชาสมันตาจุตโรทิสะอนามานาสังสุปเนกปะปะทะเตสังมยามิโนทัสสะกุมันจานิกาสตามยากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกัมเสโตจักิโนมันหินิมันทุจานาโทปมัญโยจเทวสุตจมาตริจิตเสนุจักขณปนโรเตชะโนสโพอาคุจาสิโทเจวติมภรุสุริยาวาสสะเอเตจัญญจราชโนคันสภาชาราชุปิมรามนาภิกมุงภิรังสัมติวานังทาคุณัปสานาคาเวสราสหทัสกะกัมปรัสตราคุปยาคาจยติวิยามุนาทตระตะจาคุณาขยสสิโนเอราวโนมหานาคโสปะคสมิติยนังเยนาคราเชสาสารันติติปาติชาภคิวิทุจจะคุวิหายสเตวนามาชาปตาสิตาตุปานาอิติเตสนมังอภิยันตทานาคราชนามาเส สุปนาโตขิมมะกสิพุทโธสนาหิวาจหิปหายันตานาคสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหเจนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเต อิริมันโต เอทิมันโตยสสิโนกรกันชามาภิสมาสุราคานเวสสาเวปจิติสุจิติจปหารทนมุจิสาสจันจาปริพุตานังสเพปุโรจนะมะกาสนัยหิตวะปริงเสนังละหุปตมปะคัมมุงสัมโยธานิพัทันเตภิกุณังสมิติวานังอาปจเทวปัจวิจเตชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวสมโมติยสสสหาเมตากรุณากยิกาโคเทวยสสิโน ทเสเตทัสตากายสาเพนานาตาพันนิโนเทมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนมรมนาภิกมุงภิกรังสมิติวานังเวนตุตเทวสาริจาสมาจตุเวยามาจันทสุปเนสเทวจันทมคุปุระคิตาสุยสุปเนสเทวสุยมคุปุระคิตา นาคตานิปุระคิตวาคุมนาวระหกาวสุนังวสุโวเสโทสโกวะคาปุรินโททเสเตทัสสกายสาเพนานาตาวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิรังสมิติวนังราคูสบุเทวสรามาคิสิการิวาอริตกาจโรชเจ้ามาปุพานิภาสิโนวรุณาสัทธรรมจาจุตาจเนชกะสุริยรุจิราหัวโควสมเนสิโนทเสเตทัสสกายสาเพนานาตาวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิรังสมิติมนังสมานา มหาสมนามนุสามนุสุตมาอิทาปตุสิกาคุอคุมโนปตุสิกาทาคุโยเทวะเยจโลหิสวาสิโนปราคามหาปราคาคุเทวายสสิโนทเสเตทัสสกายสาเพนานาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติวนังสุขกรุมหาอรุณาคุเวคานาสสหา โอทตาขยหาปโมคคุเทวะปิจคณะสทามตาหราคชามิสกาจยสสิโนทยหังอาคาปชุนโนโยทิสาปวิสติทเสเตทัสสกายสาเพนานาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกนังสมิติมนัง เกมิยาสุจิจายามกาตกาจยสสิโนนเพตกานามาเสชาโสตินามาสวานิมาลานติโนอาคุอาราคุปลนิมิตาทเสเตทัสสกายสาเพนานาทวานิโนเทมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติมนังสเทเตทวนิกายสเพนานาทวานิโนนามามาเยนะคันชุงเยจันเยชชิสาสหปพุทธจาชิมาคิระโหตมนาสวังสเคโม คารังนาคังจันธรรมาจิตาติตังสุปามาปรมัตโตจาอุตตาจิมโตสาสานังกุมโรติโสจัสโสปะคสมิติวนังสหัสพามโรคนังมหาภามาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตปิสมากโยยสสิโสทัสเสสะอิสโรคุมันเจกวาสวัติโนเตสัญชมัสโตอาคาริโตปริปริโตเตชะสเพปิกันเตสินเตเวสปามะเกมราเสนาภิกมิพันธสกนังสมันทิยังเคทคานาทพันธนาอาคินาพันธมุรุทูโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิทาโกจินังติตถามหาเสโนกันทเสนังอเปสยิปรินาตรมาหาสสรังกตปนาเพระวังยถาภพุสโกเมโคปนันตสวิคุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตันสสพังอภิยายะภวกิตวานัจกุมาตโตมันติสาสวเกสสะนรเตมารสนาภิกันตาเตวิชานาทภิกโว เตจาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาราเคหิปะกามุเนสังโนมัมเปชยุงสเพวิจสังขามาพยาติตยสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเจสารตนายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวาอารายปรเมสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธภูตุงคังคาสัสพระมาชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุตตินาทีนาทีชัยชัยขโคลโตนานิสัญไรไสเสนาเมรุดาพระนาราชีชัยชัยคัมภีรสมปีนาเคนาธนาคิปิสาตภูตการิชัยชัยทุนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุสาธานามุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตาชัยชัยจัมปาทินาคากุลานาคานาทกา ชัยชัยคาชาโคนาตุรงสุขรปุจงสีหาพยาคติปัชยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาริปุนาสุตินรดีชัยชัยสุขสุขชีวี ชัยชัยธรณีตะเลสัทธาสุชัย ชัยชัยธรณีสันติสัทธาชัยชัยมังระรัญญภวะเคชัยชัยวรุณยเคชัยชัยราคเสสุรพุชเตชา ชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชาชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพระมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุธโควิรุปโคจันทิมารวีอินโทจเวนตโยจกุเวโรบรุโนปิจาคิวโยจปาชุนโหกุมารโรทตระทโกทรสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะทโยอิสิโนสวกสะพาชัยระโมภวันตุเต ชัยธรรมโมจะสังโฆจัตสปาโรจะชัยกังเตนะชัยเตชนะชัยสุจิภวันตุเตเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลังชโยวิพุทธสัสสิมโตยังมาราสจะปะปิมโตปุระชโยโคสยัมปติมันเตปมติตาชยตถาพระมคณามเหสิโน ชายปิพุทธสัสสิริมโตยังมาราสจะปะปิมโตปุระชโยโคสยัมปติมันเตปมติตาชยตถานาคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาราสจะปะปิมโตปุระชโยโคสยัมปติมันเตปมติตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาราสจะปะปิมโตปุระชโยโคสยัมปติมันเตปมติตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตยังมาราสจะปะปิมโตปุระชโยโคสยัมปติมันเตปมติตาชยตถานาคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตยังมารัสสะจปาปิภัตโตปรชโยโคสยามณิมันติปโมทิตาชยาตถาสพมคนามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเลสกายนังนันทิวัตโนเอวังตมังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิปาลังเกสิเสภัทวิโปคะเรพิเสเกสาภพุทธนังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุติตังสุพโนสุมุตโตจะสุจิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินังนิกตวานะลพันตเตปทักขิเนเตทาราธาสุกิตาวิรุธาพุทธศาสเนโลคาสุกิตาโหทัสหาสเพยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนติกตาทิคายุกัสสะโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทาลคันตุสัพพสตานังลคันตุชินะสาสนังยากาจิคาถานาเตสังสเปบุเรนตุมโนรทายุตกะเรปวัสตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปทวเตสังนิวเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังเวหรติเชตมเนนาทิปิเกสะอารามิตตะโคภควาภิกขุมันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควาโตปัญจสุสุงภควาตถโวจาอุปทวาภิกขเวตถาคตานังโนปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราจติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสมิติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตาในกโรติสเพสังขารานะจาติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังนุปทวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสมิติอภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาอจิคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติ วิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขลาทุกขาติอุปทวาภิกขเวตถาคตานังนุปทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยมตาสเพธรรมานาตติตังตถาคโตภิสัมพุชติภิสมิติภิสัมพุชิตวาภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพธรรมานาตติทิมโวจัพวาตมนาติภิกขุภควะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนาวคเมยนะปเตงกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่ควรพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะติตังปะหินันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันในจโยธัมมังตถาตาวิปัสสติสังเหนังสังกปังตังวิภาธามานิพรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้วันพรุ่งนี้นะหิโนสังหารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราช ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารมตาปิงอโหรตมตังทิตังตเมภริการโตติสันโตอจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขังสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนเป็นของเราทุกบังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกบังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณจุดโทอาเขาทิ้งเสียและอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงคารังอิวะประดุจว่าดั่งท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายย่อมไม่เที่ยงหนออุปัทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายย่อมเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจัสสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาริงสุจมริสเรที่ตายแล้วเรากำลังจะตายจะเจว่าหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่มีเอเทสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทาเนทิกตาทิกายุกัสสะทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุขาปโมจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุอเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพปิสาสาเพเปตาสัพสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพนาคาตาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาวิหารวาสีเนทุเปกเรโปติคเหตหิงตหิงตามธรรมเนนะภวันติปูจิตาโสจิง โรนเตตวิหารมันตเรเถระจมัชชานาวกจปิกวสนามิกทานาปฏิอุปสกคามาจเทสานิคมาจิสราสปานาพุตสุขิตภวันตุเต ชลาพุชา เยปิจะอันตสัมภวาสังเสชชาตาทโวปปาติกานยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกโรนตุสังขยังตตุจิรังสตังธรรมโมธรรมคราชปุคระสังโฆโหนตุสมาโควาตายจาหิตายจะอามเหราคตุสัทธโมสาเพปิธรรมจาริโนพุติงสัมปมุนเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปสนะโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธรรมทารังปเวจันโตกเรเทวภวสตุวุธิปปยสตานังสมิทังเนตุเมธนิงมตาปิตาจะอัตระชังนิชังระคันตุปุตตะกัง เอวังธรรมเมนราชโนปชังระคันตุสัพพชา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกโหนตุสเพปปานิโน เอตาวตาจะอัมหิสัมปทังบุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธิยาฐานังททันตุสัทธยาสีรังรัคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุขจตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสาพังสุมังคลังรัคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรัคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรัคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สาเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทังอาหันตานันจติเสนารังคัมมนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพระทัง อรหันตานันจติเสนานะคัมพนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพนังอรหันตานันจติเสนานะคัมพนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพนังอรหันตานันจติเสนาคัมพนามิสัพพโสสเพพุทธปรปตาปัจเจกนังเจยังพนังอรหันตานันจติเสนานะคัมพนามิสัพพโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริต มั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นรูปพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ